สวัสดีค่ะพบกับพวกเราทำไปก่อน
สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.
วันนี้นะคะพวกเรามาอยู่กันที่สวนนงนุชพัทยาที่มีพื้นที่อยู่ในเขตอำเภอสัตหีบนะคะและเอ่อตอนนี้เรามาถ่ายกันที่สวนบัตเตอร์ฟลายฮิลแต่
โอเค
ดอกไม้ที่นี่สดใสสวยงามมาก
บ้านมันหน้าแล้วพวกเราเลย
ว้าย
ดี
นอกจากจะมีดอกไม้
ดีนะไม่บอล
นอกจากจะมีดอกไม้แล้วยังมีรถหายากสัตว์หายาก มีอะไรอีก มีไดโนเสาร์ด้วย
ไดโนเสาร์
Jurassic World
signature ที่สุดแล้วใช่ไหม
จะไปขี่จะไปขี่ไดโนเสาร์
เออ ใช่ไดโนเสาร์ต้อง
เขาไม่เขาไม่ขี่อ่ะดิ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
พวกมึงตัวน้ำหนักเกิน
แล้วเดี๋ยวจะ
ไดโนเสาร์รับได้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กูชอบที่ที่ที่เราชอบก็คือสวนลอยฟ้า
ให้อาหารเพื่อน
สวย
อืม
คือวิวมันสวยมันเห็นแบบเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
มาก เราดูในรีวิวสวยมากเดี๋ยวเราจะไปดูกันจริงๆว่าเป็นยังไงและจะพาเพื่อนๆไปดูด้วย
อืม โอเคค่ะไปชมกันเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปพบกับ รถแบบอลังการมากๆรถซุปเปอร์คาร์ต่างๆนานามารวมกันอยู่ที่นี่
หายากหายาก
หายากหายากรถหายาก เพราะเพราะหาไม่เจอ
ยากเลย หลังบ้านยังมีอยู่เลยหลังบ้านหลังบ้านก็มีเต็มเลย
ซุปเปอร์คาร์เหรอ
เปล่ายาก
ยาก
เข้า
มึงจะทะลงทำไมวะ เฮ้ย
เปิดประตูให้เข้าด้วย
สัตว์ ประตูอัตโนมัติ
อ้าวบอกเขาไหม มาถึงแล้วก็มาเจอกับ
แต่กูชอบคันนี้มากเลยนะเว้ย
ไอ้บางผม
คันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำไมทำไมถึงชอบคันเนี้ย
เพราะว่าซุงขี่จ้ะ
นี่
เอาจริงป่ะเดี๋ยวสักคลิปนึงอ่ะ
รถตั้งแต่
จะพาไปขี่รถเนี้ย มันไม่ใช่นี้เว้ยมันเป็นอันนู้นใช่ป่าวะ
อะหนู
คล้ายๆกัน ถ้ากูนั่งกับเนยอ่ะ ได้ปะ
คันไหน
เนี่ยสองคันเนี้ย
มึง
เนยหน้ากูไหม
มึงขอกูขอถามใหม่มึงสองคน
สีทองอ่ะ อืม
นั่งกี่คันนะ
คันเนี้ยสีทอง
โอ้โชคก็พัง
เห็นว่ารถมันโหลดอยู่ใช่ปะ ทีนี้ลากดินเลย
มึง รถที่กูชอบรถที่กูชอบมึง รถที่กูชอบรถที่กูชอบจับให้กูหน่อยกูอยากอยู่ข้างมัน
โอเคโอเค ทำไมถึงชอบ
มัดแตงถ้ามันต้องคู่กันเว้ยระหว่างมัดมันเป็นรถสายพันธุ์อเมริกันเว้ย
อืม
มัดแตงอะต้องคู่กับฮาร์เลย์ถ้ามึงมีฮาร์เลย์เลยปุ๊บมึงต้องขี่รถแกมัดแตงเพราะว่ามันเป็นสัญสัญชาติอเมริ
มัดแกงก็หมายถึง
อเมริกันเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยเราใช่ไหม
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันช่องทำไปก่อน
เป็นอะไร
ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วอยากมี
อันเนี้ย อันเนี้ย
อยากมีรถเหรอ
อยากมีปลั๊กไฟแบบเนี้ยมันยาวที่บ้านมันปลั๊กไฟมันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ ผมชอบมากเลย
อะไรอ่ะ
เบอร์ตอง
อ่างทองหรือเปล่า
ไปบ่อยไปบ่อย ไปบ่อย
อันนี้เขาเรียกว่าแฮมเมอร์
อ๋อมันไม่
ไอ้นี่คือเขาทำมาในช่วงโควิดปะเพราะมัน
ที่
ทำไม
ที่นั่งมันห่างกันมากเลยนะเว้นระยะห่าง
ไม่ใช่เลย
เราดูรถเสร็จละเราชอบเราชื่นชมต่อไปเราไปดูสวนลอยฟ้ากันเนี่ย
เราไม่ได้แค่ชื่นชมอนาคตเราต้องมีแล้ว
ต้องมีอะทุกคนต้องช่วยเรา
ต้องมี เออต้องช่วยเราแล้ว
ขอบคุณล่วงหน้า
อืมเนี่ยไอ้ที่ถืออยู่เข้าได้นะครับผมก็เข้าได้นะครับเสียตังค์แล้ว
เดี๋ยวถืออยู่
เข้าได้
โอเคไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันค่ะบาย ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนสวนลอยฟ้าเนาะ
ใช่ผมจะมาถึงพี่ฟ้าหอบเลยครับ
เออ เหนื่อยมากเลยอ่ะเนี่ยมันก็จะมีทางให้เดินเป็นโดมแบบเยอะมากแล้วก็จะเห็นข้างล่างด้วยเห็นบ้านมีสีชมพูชมพูน่ารัก แล้วก็มันก็จะมีแบบว่าเหมือนบอกว่าอันนี้คือไม้พันธุ์อะไรหรือว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นรูปปั้นมีพันธุ์อะไรบ้าง
เป็นสวนลอยฟ้าที่แบบ
แล้วก็ลองมันอุ้ยฝั่งนี้สวยมากถ่ายรูปก็สวยจริง
สวยมาก
ๆเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บภาพมาฝากทุกคน
ถาม ถามว่าเหนื่อยไหมขึ้นมา
ก็เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยดิ
แต่ขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยเลย
เออมันสวย
ทำไมวะ
คุ้ม
จริงๆอ่ะ ถัดมาจากสวนลอยฟ้าเมื่อกี้นะเราก็แบบเดินตรงมาแล้วมันก็จะมีทางให้ลงปุ๊บจะไปที่สวนตะบองเพชรเป็นพันธุ์หายาก
อะไร สวยนะ
สวน
ตะบอง สวนตะบองเพชร
มันเรียกกระบองหรือ
สวนกระบองเพชร
เออตะบองตะบองเหี้ย
เออสวน
ตะบองเพชร
สวนกระบองเพชรที่แบบหายากมากเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันเลยจ้า
คือทุกมุมโลกจะมารวม
ใช่ที่นี่คือจะมีเยอะมากมีแต่ต้นเล็กต้นน้อยในอินเสิร์ตมีแล้วเนี่ยมันยังต้นใหญ่ขนาดนี้เลยอะลองดู
แล้วก็
สวยมาก
ต้นใหญ่มาก
มาใครไง
ที่สำคัญอย่าจับต้องนะคะ
จ้ะเจ็บดิ
หมอกเริ่มลงแล้ว หากันง่ายๆในเมืองแบบในเมืองแบบเนี้ย
เออ
คือธรรมชาติแบบดีมากอะกันนะครับมันแบบ อากาศบริสุทธิ์กลิ่นไอแบบ
ไอธรรมชาติอะ
บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์เฮีย
บริสุทธิ์
พูดไปพวกนี้เป็นไรพูดมันก็ชอบเลย
มาถึงแล้วนะครับนี่ รังมดตะนอย
มึงรู้ได้ไงมดตะนอยสีดำไอ้ไฟ
เออ
มดลูกกวาด
อันเนี้ยมันมีมดแดงมดเหลืองมดฟ้ารวมกันเป็น
มด มดเขียว
รวมพลังกันเป็น
มดเอ็ก
Power Ranger
เกี่ยวอะไร Power Ranger วะ
คนละ เรื่อง
เอาคนละเรื่องอ่ะ
เหมือนนั่นนะคอมดข้างบนนะดูดิ
มาสาม สอง
หงายคอจะหักกันนะดูตัวสีส้มดิ คอจะหักแล้วน้องข้างบนน่ะ น่าสงสารแหละ
เราไม่ได้แค่มาถ่ายเรามีประโยชน์ด้วยนะครับ
ทำไม
นี่ครับ
ล้ม
ป้ายล้มเราต้องเอาขึ้นให้เขาครับ เพราะเราทำล้มเมื่อกี้ครับ
ไง
ลมพัด
มดเป็นแมลงสังคมนะครับ สัญชาตญาณทางสังคมของมด
โอ้โหอ่านเลยเหรอง่วงนอนเลยเนี่ย
มีการแบ่งวรรณะชนชั้น พวกที่สูงๆก็ไปอยู่เยอรมันพวก
สำหรับวันนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาเที่ยวสวนนงนุชพร้อมๆกับเราแล้วในสวนนงนุชเนี่ยมีหลายอย่างมากอย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะทุกอย่างคือสวยจริงอากาศก็บริสุทธิ์เพราะว่าแบบดูดิต้นไม้ ต้นไม้ใช่มากๆแบบว่าเหมือนแบบ
ธรรมชาติมาก
มัน
แล้วแบบมีเสียงเพลงเบาๆอย่างนี้
เป็นที่ที่แบบ อืม คือถ้ามีเก้าอี้ตัวหนึ่งอ่ะคือหลับได้เลยนะตรงเนี้ย
ใช่
ขอเสือ
อืม แล้วถ้าเกิดแดดร้อนนี่ไม่ต้องมีปัญหาใช่ป่ะเพราะมีเขาเขามีทางเดิน
ใช่มันเขาก็มีร่มให้ตลอดทางทางเดินอ่ะเอาจริงๆวันนี้ฝนตกเพราะเรามาวันที่พายุเข้า
อ่า ใช่ ใช่อยากจะพาไปดูนะเสาร์
ใช่จริงๆเราอยากเดินมากเลยนะข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม แต่ก็ เห็นคอยาวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ข้างหลังข้างหลัง
ใช่
มีเสียงด้วยนะ
อ่า
เว้ย
อืม
เราก็เลย
เห็นแล้วเสาไม่ได้
เราก็เลยอ่ะแบบพาทุกคนมาดูได้แค่แบบในที่มันเป็นที่ร่มนะแต่ว่าแบบภาพก็สวย
ตอนเนี้ย ลม อืมลมแรงมากตอนเนี้ยลมแรงมากฟังจากเสียงเอา
ถูกป่ะเออแต่ลมแรง
คืออยู่บนเนี้ยไม่มีคำว่าร้อน
ฟังจากเสียงเอา
อืม
ถึงมีแดดก็มีลม
อืม นี่แล้วเหอะมีใจอ่ะ
ใช่
ถึงมีผมก็มีคุณ
มีใจก็
เอ้ยไปที่อะไร อ่ะ
โอเคนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปเราแล้วก็ขอให้ติดตามทำไปก่อนของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทำไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย
Zombie Apocalypse.